พี่น้องเบิ่งติบักม่วงข่อยต้นทอนี่แหมสิให้เบิ่งเด้อค่ะ พี่น้องพุ่นน่ะงามบ่พี่น้อง เหลืองอุยหุยแหม เอาค่ะ เหลืองอุยหุยอืม นี่อีก น้ำดอกไม้นะคะ ข่อยปลูกกับมือได้นี่ต้นนี่ เอาอันหน่วยดิบคู่กันสองหน่วยน่ะลงมาให้ในเด้อแม่ปลูกเพิ่นขอนั่นสองหน่วยคู่กันน่ะนะยาย สี่บอกแล้วในเด้อนี่สองหน่วยคู่กันนี่
ข้างหลัง
ข้างหลัง เอาลงมาก่อนเอาลงมาก่อน เอายื่นมายื่นมา เอาระวังระวังระวังโอ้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 ว้า ผู้น่ะเหลืองอุยหุยเดี๋ยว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  อืมว้าเหลืองอุยหุย
ไม่ไม่ต้อง
ผู้น่ะ
ต้องมาได้ลังได้
อ่า สองคู่นั่นน่ะเออนั่นล่ะมาให้ปลูก แม่นจ้ะเพิ่นจะมาไอ้ปลูกขอมาว่านอันนี้หมู่เฮาแบ่งกัน เขาเจ้าสอบเปรี้ยวเออมึงแหน่พี่น้อง ต้นสาวลิน ได้กินย้อนอยู่เด้ค่ะ พูดน่ะ
เหลืองไม่มีละ
เอาไอ้เอามา เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้แต่ใหญ่อยู่เด้อ เออเออบาดนี้เฮาก็แบ่งกันอยู่นี่
ไม่มีแล้ว
อันนี้สุกอ๋ออันนี้ดิบ เมื่อยเลยเห็นบ่ อืม เอาดูดูมันจะได้ไม่เสียเที่ยวไหนๆก็ขึ้นไปแล้ว ไม่งั้นไม่ทันกระลอก เอาลงมาโลดอ้ายเอาลงมา ในกระเทินได้เอาล่ะเอาลงมา
เอายางมาเข้าตานะ
อันสู้ขึ้นไปข้างเทิงแล้วก็ดันลง ใช่ไหมเนี่ย
เออลง
เออนั่นล่ะนั่นล่ะนั่นล่ะเออ
ไปมา เออ ก้มๆเงยๆก็เวียนหัวนั่นเนี่ย
อ่ะตัวสูงน่ะมื้อเจ้าก็แบ่งกันตัวนี้ก็ เอาไว้กินให้มะลิแน่จักหน่อย
เออนั่นแหละ
อืม นั่นพี่น้อง
ตะวันมันส่องตา
ได้กินย้อนอยู่ได้เนาะ
มันมีแต่ลูกใหญ่อย่างเดียว
ยายเสมก็มาเอาไว้ละหน่วยหนึงว่าหั่น ของเพิ่นเพิ่นว่า
เออเขาตัวนั้นกูก็ขโมยลง